ดีครับหอยยามหำโต้งครับพี่น้องนี่สิพาพี่น้องเบิ่ง ควายอยู่ตลาด คำใหญ่เนาะ เบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ตลาดคำใหญ่นะครับเนาะเนี่ยบรรยากาศ โดยรวมกะ หน้าตาอยู่ครับก็ยังหน้าตาก็ยังราคากะ มีแพงบ้างถือบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ควาย งามของหางใหญ่เพิ่น สวัสดีครับห้อย
ครับ
ได้ยังมาเนาะมื้อนี้
เด็กเพื่อสาวน้อยมาครับ
ควายสาวหน่อยมา ลูกผู้ใดครับนี่
ลูกเก่าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญบัดดีครับ
เมื่อน้อย6 เดือนครับ
ควายน้อย6 เดือน เบื้องหน้าตาครับ
ตากระเจียมเจียมกระจำ
คออ่องถุงน่องขาวก็เพิ่นอยู่ติ
แม่นหางเงาเลยเขา
พูดอะขวัญเพิ่นน่ะ เห็นตาได้นะครับผม สีขนสีหยังก็งามนะครับเล็บบ่ขบบ่ขี้นะครับผม หางงาม เบิ่งท้ายเพิ่นครับ นมขบซี่เต้าบ่ขาดบ่เกินนะครับเนาะ สูงหลายปานใดห้อย
ไปดีว่าเม็ดกว่าแน่นี่บ่ครับ
ประมาณเมตร13 14เนาะห้อยเนาะ
ได้ครับ
เปิดไว้หลายปานใดครับ
45ครับ
เปิดไป45,000ราคานี่คุยกันได้นะครับเนาะ
ต่อได้มัดมือครับกันว่าหิวของกับหิวน้ำ
ห้อยสร้างว่าแต่ห้อยไหม 45นะครับเนาะตัวนี้นะครับ
ตัวนี้แม่ท้องครับท้อง5 เดือนเปิดไป47ครับ
ท้องบางใดครับผม
ท้องพอคุ้มฝูงนี่แหละ
ท้องพอคุ้มฝูง5 เดือนประกันท้องเนาะห้อยเนาะ
แม่นครับมีคลิปตรวจพร้อม
นี่ครับ เบื้องขนเบื้องคิงเพิ่น
สูง 133 ครับ
สีผิวงามโพด รับประกันนะครับขาบ่ถกบ่ถอน เล็บบ่ขบบ่ขี้หางบ่ดอกนะครับผมเนี่ยครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
47ครับ
47เนาะ เอาเบอร์โทรนะครับห้อย
081
081
602
602
1849
1849นะครับเนาะ
ของเมียครับโทรศัพท์ของเมียครับ
เอา โอเคครับผมครับ
โทรศัพท์ของเมียนะครับ